น้องเขาอยากเปิดได้บ่ที่ครับ
สายโกลังจากประเด็น
อะไรพี่
เปิดได้บ่ที่เนาะ
ฮะ
เขาอยากเปิดได้บ่
สายโกลังบน
เดี๋ยวพี่สงสัยให้ผมนักหนาพี่
โอสามศูนย์สาม
เอาจริงๆมันต้องมีเหตุสงสัยพี่ครับมาปันนี้
สี่เส้นทางมาควรโกลังสองวันนี้
เนี่ยเดี๋ยวขับรถอยู่กลางคืนนั่นเนี่ยเรา
นี่ผมมาวันแฟน
ตำรวจก็
จากสายโกลังโกลังสองโลตอนศูนย์สามนายวันที่เส้นทางบ้านนา
งานนี้ตำรวจก็เรียกตัวถ้าตัวแล้วไม่มีอะไรก็เดี๋ยวว่าไปครับ
อ๋อผมดูเลยว่าตัวไม่มีอะไรให้ไปนะ
ควร แต่ก็แห่จากประเด็น
ก็อย่า
แต่มันต้องมีเหตุอะไรพี่พี่มาถึง
นี่นั่งตัวบอนิดนึงนะ
แห่วัน
ครับตัวแบบนี้มันไม่
มันมีอะไรเนี่ย
สามศูนย์สามนาย
เหตุเหตุอะไรอะพี่เอาพี่บอกเหตุผมเถี่ย
เส้นทางลพบุรีรา
ว่าผมมีเหตุสงสัยอะไรที่พี่มาตรวจผมผมขับรถมาบ้านแฟน
จากสายพลังรถกับตุน
กระจายขับรถอยู่นี่ได้แล้วเวลา
ผมผมหนี้หรือว่าผมอะไรอะ
เวลากลางกลางคืนดึกๆ
เส้นทางลพบุรีราเมศ
ฮะ
ประมาณดึกๆ
มีการปกติ
นะ
มากลางคืนเขาไม่ให้ครับหรือเปล่าพี่
ไปครับครับ
ให้เจ็ดสองสองหนึ่งสอบความรอ
ครับ
อันความรอบรอบปฏิบัติ
มากลางคืนเขาไม่ให้ครับหรือเปล่าพี่
เอาแล้วเปิดได้บ่
ไปครับ
มาโรได้ทุกสาย
ที่เร็วเลยไปไปกันเลยไป
ผมไม่มีอะไรอยู่แล้วพี่
ก่อนนั้นเลยก็เราเปิดได้บ่ปีตอนนั้นนี่
ปกติเปิดสัญญาณไฟ เส้นทางหน้าที่เจ็ดแปด
แต่ว่าพี่มาครับ
ถึงเราก็ไปปรับบ่
มันต้องมีเหตุสงสัยพี่มาถึงข้อตัวแบบนี้ไม่ได้ด่านก็ไม่ได้ตั้ง
เจ็ดสองสองเปิดสัญญาณไฟปกติ มาดูที่เจ็ดแปด
ถูกไหมพี่
คือเจ้าหน้าที่เขาสมควรนะครับนะไม่ใช่ว่าครับเราทุกขั้นตัวทุกขั้น
ตัวหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสาม
มันสมควรใช่พี่ผมเข้าใจแต่ผมมีเหตุอะไร ไม่ผมมีเหตุอะไรพี่ถึงสงสัยผม ถูกไหมพี่ครับตามมาผมก็ครับไม่ได้หนี้อะไรเลย
สองจุด
เรา
ตำรวจกันเรียกตรวจที่
หนึ่งเปิดรูเดินบ้านรอได้
มาทำกลางคืน
ใช่กลางคืน
เพื่อมีเหตุได้ตรวจตำรวจก็ตรวจเมื่อเรา
เจ็ดสองจุดหนึ่งสี่
แต่มีเหตุได้ตรงใจก็คือ
จุดแดงนี้ระ
เรียกตรวจ
นั่นแหละเหตุสงสัยอะไรพี่ที่พี่เรียกตัวผมอะ
จุดนะ ศูนย์สามสี่
เอาเราเราแสดงบัตรมาดิลุง
หรอก
ฮะ
เอาบัตรให้เขาเลย
บัตรประชาชนยังไงเนาะ
มีมีมี
ไม่มีอะไรทีก็ให้เขา
เอามามามา เดี๋ยวถ้าไม่มีผมจะพาไปปรับที่งง
อ๋อเธอถึงไหม
ไม่มีอะไร
มีแบบขี่ไหมเอามา
ยกหนึ่งหนึ่ง
ไม่มีอะไรก็ให้เขา
มีแบบขี่ไหมเนาะ
อันนี้บัตร
แบบขี่มีไหม
เราคิดไม่ได้ปอกกลับกลางคืน
เอาไปใต้เบาะเหล่านี้หรอแค่
รถผมครับ
อ่าแสดงเอกสาร
ได้ได้ได้
ไม่มีแต่ปีเขียนแบบนั้นไง
เอาเค้นมาเลยครับ
เอาเร็วเร็วเร็วเรื่อง
เธอก็
มาเค้นแบบไม่พี่เค้นแบบคีมาเลยก็ได้ครับ
ง่ายๆนี่เรื่องง่ายๆนะ เราแสดงแสดงว่าเราเปิดใต้เบาะ
ผมไม่มีแบบคีบอกผม มาวันแฟนผมไม่ได้ปอกอยู่แล้ว
เอาเปิดเปิด
เธอเปิดใต้เบาะให้เขาแหละไม่มีอะไร
ไม่เธอขึ้นมาเลย
เออทำตัวเองให้มันถูกพอเนาะ
ไม่พี่ก็ทำไม่ถูกเบอร์ว่าพี่มาเรียกตรวจแบบนี้มันไม่ได้ด่านพี่ก็ไม่ได้ตั้ง
เออเปิดให้เขาแหละ
ทำไมอ่ะสายตรวจเรียกตรวจไม่ได้เหรอ
เอา
เธอ
ด่านก็ไม่ได้ตั้ง
เฮ้ยเขาจะเขาจะ
เธออย่า
พี่
เรียกว่าด่านตำรวจสายตรวจเหรอ
โวยวายมันดึกแล้วนี
แล้วไม่ใช่ว่าเจอ่ใครพี่ก็เรียกทุกคันอย่างนี้ครับ
เอาเร็วพี่ได้ไปทำงานอื่นแล้วเนาะไป
เปิดให้เขา
เออ
ไปไป
เออ
ผมก็จะได้นอนครับพี่
เออเอาเอาถ่าย
เดี๋ยวคน
เออ
เลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ออกมา
แล้วพี่บอกก่อนเหตุสงสัยอะไรครับพี่ที่พี่มาตรวจผม
เอาเร็วเร็วเร็วน้อง
เปิดให้เขา
ไม่พี่บอกผมก่อนเหตุสงสัยอะไรที่พี่มาตรวจผม
เอาผมบอกแล้วนะว่าเราแสดงบัตรประชาชนหน่อย
อ่านี่ผมแสดงนะพี่บัตรประชาชน
อ่าแสดงบัตร
อ่าก็ดูดูคู่มือ
อ่าครับ
นะ
รถด้วย
ให้ดูครับไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ถ่าย
แบบที่ ไม่เอาเดี๋ยวเอาตั้ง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 
อ่าโอเคให้ถ่ายให้ให้ดูนะ
อ่าดู
เออไม่ได้ถ่ายพี่
ครับ
อ่าถ่าย
อ่า
รู้แล้วมันใคร
ไว้เลยแล้วก็มีคู่มือรถไหม
เรามีเอกสารรถไหมรถนี้รถใครที่เราไม่ให้ความร่วมมือ
คู่มือรถ เออ
รถรถผมนี่พี่
ตำรวจเนี่ย
อ่านั่นเลย
รถผมนี่
เออพี่แค่ว่าเปิดใต้เบาะมัน
แสดงหลักฐานที่ว่าจะให้รู้ว่า
เออเธอก็ให้
มีอะไรหรือเปล่า
คันนี้มี
เขาดู
อ๋อ
เออเนี่ยนะ
เออเอาว่าพี่พี่จะดูอะไรพี่ดูเลยครับ
เออ
อ่าเอา
นะไม่มีอะไรนะมือพี่นะ
อ่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรพี่ดูเลยอ่า
เออพี่ก็ตรวจค้น
เอาเลยครับพี่
อ่า ไม่มีของผิดกฎหมายอะไรนะ
มอมไหม
อ่าพี่ลองดูได้มีไหมอ่ะ
ก็นี่ไงพี่ดูแล้วมันมันก็มีหรือไม่มี
เออพี่สองครั้งแล้วกับผมอ่ะตั้งแต่ตรงนู้นแล้วด่านก็ไม่ใช่เป็นด่านที่ไม่เรียกตรวจ
มาแม่มา
มันไม่ถูกอ่ะพี่พี่ต้องทำให้ถูกก่อน นี่ครับพี่นี่ของของของใหม่ครับพี่
นอนนิด
เออไม่มีอะไรก็แค่นั้น
ครับพี่ก็ผมไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่ผมอยากให้พี่ทำให้ถูกก่อน
เออก็ให้เขาดูแหละเธอจะ
แล้วเราเป็นอะไรนี่
ไม่พี่กับผมสองครั้งแล้วมันไม่ใช่พี่
สองครั้งอะไรสองครั้งอะไร
ครั้งนั้นที่แถวนู้นเหมือนกันพี่จำผมไม่ได้อะ
ตรงไหน
ตรงนั้นแถวโรงปูนนั้นพี่ก็มาเรียกตรวจผม
อ๋อที่เราอยู่ร้านนั้นใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ไม่
อ๋อ
คือถ้าพี่ทำถูกผมไม่ผมโอเคหมดเลยพี่
แล้วตำรวจทำไม่ถูกต้องยังไง
ไหนไหนในบัตรบัตรบัตรเราอยู่ไหนนะ
เออ เออเขาก็เรียกตรวจเฉยๆมันก็
เออเขาตรวจ
ตำรวจทำไม่
ปกติ
เฉย
ไม่มันมัน
ของเขาก็ให้เขาดูแล
เราเราบอกเราบอกเหตุผลที่ว่าเราว่าตำรวจทำไม่ถูกต้องยังไง
มันไม่ใช่
เออ
ตำรวจสายตรวจก็มีหน้าที่เรียก
ว่าจะเรียกตรวจใครก็เรียกตรวจ
ตรวจ
อันนี้ตรวจแล้วใช่ไหมคะ
ขับรถกลางค่ำกลางคืนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
เราขับขับไม่ได้พี่กลางคืนว่ายังไง
ขับได้แต่ว่า
ได้
นี่ครับบัตร
ถ้าตำรวจรู้ว่าคนนี้เป็นโจร
เอาเอาวางวางวาง
อ่าไม่ให้ถ่ายครับผม
เขาก็ไม่ต้องตรวจแล้ว
พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
ผมผมไม่ให้ถ่ายไม่อนุญาตให้ถ่ายครับ แต่ดูดู
พี่ต้องรู้พี่ต้องรู้ว่าเราเป็นใคร
อ่าพี่ดูแต่ผมไม่ให้ถ่ายครับผมมีสิทธิ์
มีสิทธิ์อะไรเนาะ
อ๋อผมผมไม่ให้ถ่ายอ่ะพี่
พี่ต้องดูว่าเราเป็นใคร
ตอนเนี้ยพี่ดูครับผมไม่ให้ถ่ายครับจะถ่ายผมไม่ให้ถ่าย
เอาถือว่าเราไม่แสดงนะ
เอานี่ผมแสดงเอาคุณก็เห็นผมแสดง
เธอก็ให้เขาไป
ไม่ไม่ให้ถ่ายเขาไม่มีสิทธิ์มาถ่าย